บักถั่วดินเด้อค่ะ ซุปหน่อไม้ หน่อไม้ที่เฮาเผาแล้วมื้อนั้นน่ะ ใส่ บางคนก็ใส่งา บางคนก็ใส่ถั่วดิน แต่ยายออนี่สิมักใส่เทิงสองอย่างค่ะ ใส่เทิงงา ใส่เทิงบักถั่วดินค่ะ มื้อนี้ยายออก็คั่วเอาค่ะ เนี่ย ถั่วลิสงนะคะ นี่เห็นปะ ยายออก็สิคั่วค่ะ นี่ละ ยายออเป็นแม่บ้านแม่เรือน คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งอยู่แต่กับเตาค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน สร้างอยู่สร้างกิน สร้างเวียก หลังจากนั้นก็ไปซักผ้า หลังจากนั้นก็ออกไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ไปเบิ่งพ่อบ้าน พ่อใหญ่เสน่ห์ ลาวหว่านข้าว ลาวสามข้าวไป ยายออก็สิไปเบิ่งว่ามันพอสามบ่ ก็สิออกไปนำไฮ่นำนาไปซั่นล่ะ มื้อนี้คั่วถั่ว จั่งว่าคั่วถั่วไป ยายออก็สิคุยสัพเพเหระกับเอฟซีไปเนาะ คั่วถั่วเนี่ยคั่วไปเรื่อยๆ นะคะ บ่ต้องวางมือ <laughs> คันวางมือบักถั่วมันก็สิสุกบ่สม่ำเสมอ มันบ่งาม ก็ค่อยคั่วไปค่ะ ใจเย็นค่ะ เฮาใจเย็น ใจเย็นเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มื้อนี้ย้านได้คั่วบักพริกอีกอยู่ ยายออนะ บักพริกยายออก็เบิดเด้ เว้าสัพเพเหระไปนำท่านผู้ชมไปนี่ล่ะ ปวดเอ็นคอก็ปวด โอ้ย
แม่ทำหยังกินนะแม่
คันคั่วถั่วลูกหล่า คั่วไว้ถ้าซุปหน่อไม้ส้ม แม่ต้มหน่อไม้ส้มไว้ แม่อยาก เออ แม่ เนี่ยต้มหน่อไม้ส้มไว้
ขอดูแน่
ฮะ แม่ต้มหน่อไม้ส้มไว้ แล้วแม่ก็สิซุปเนี่ย ต้มหน่อไม้ส้มไว้เนี่ยค่ะ เนี่ยยายออต้มไว้แล้วหน่อไม้ส้มเนี่ยค่ะ แล้วยายออก็สิ นี่ล่ะ คือยายออว่าล่ะค่ะ คั่วถั่ว คั่วถั่ว คั่วถั่วลิสง ถั่วดินกับถั่วลิสงนั่นล่ะ อันเดียวกัน กินเล่นก็ได้ เป็นของว่างก็ได้นะคะ แล้วกัน เป็นของว่างได้ แล้วก็เอามาซุปทำกับข้าว มาปรุงอาหาร ใส่เมนูยำก็อร่อย แซ่บ ถั่วเฮาคั่วเองมันแซ่บ มันบ่เหม็นอับ คันเฮาไปซื้อซุมที่เพิ่นคั่วไว้แล้ว ยายอ๋อ ย้านรสชาติอาหารของยายอ๋อบ่แซ่บ เพราะว่ายายอ๋อมักกินแซ่บค่ะ กินให้มันแซ่บ คันมันอับมันบ่แซ่บ ยายอ๋อก็สิคั่ว หลังจากเฮาคั่วสุกแล้ว เฮาเอามากินเป็นอาหารว่างก็ได้ ถั่วเนี่ย ว่าแต่เฮาเฮ็ดสุกแล้ว มันหอมอร่อย กินไปคุยกันไปสัพเพเหระ คั่วถั่วมันก็แซ่บ แฮ่งคุยแฮ่งมัน แฮ่งกินถั่วก็แฮ่งมันไปหน้า <laughs> คือยายอ๋อว่าล่ะค่ะ นะคะ ซุปหน่อไม้ส้มที่ยายอ๋อต้มไว้เนี่ยค่ะ หน่อไม้ส้มเนี่ย ต้มไว้แล้วสุกเนี่ย บัดนี้เฮาคั่วบักพริกดิบ คั่วบักพริกดิบตำ โอ้ย แซ่บหลาย เดี๋ยว มื้อนี้ยายอ๋อก็สิคั่วถั่ว นี่แหละไว้ถ้าซุปหน่อไม้ส้ม คั่วถั่วไว้ งา น้องมงคลไปเอางามาให้แม่เนี่ย แม่สิได้คั่วงาพร้อม <laughs> นั่น ว่าแล้วว่าซั่นว่า ว่าแล้วหยังฮู้บ่ท่านผู้ชมค่ะ ใส่อีกแล้ว เออ อีแม่น่ะใส่ แต่น้องมงคลใส่หยัง แม่ลืมเอามา ลูกหล่าลูกคำไปเอามาให้แม่แน่ ลูกหล่าฮู้จักงาบ่ งาขาวๆนั่นน่ะ บางคนหยิบแม่เอางากับข้าวคั่วไว้ข้างกัน อีพ่ออีแม่เอ้ย เอาไปวางไว้ข้างกัน อันบางคนมาหยิบ ใส่ไปหยิบ ไปหยิบเอาอันสิไปซุปว่าซั่นว่า ฮะ งากับข้าวคั่ว เออ สิไปก้อยว่าซั่น สิไปก้อยจังใด ไปหยิบเอาบักอัน เอางาข่อยไปเทใส่อันว่าแม่นข้าวคั่ว นั่นเด้ ในกระจาดน่ะ ลูกอยู่ข้างล่างอะน่ะ ขาวๆอากลากอะ เม็ดงา มันสิได้งามาบ่ สิได้งามาบ่มื้อเนี่ย ถ้าเบิ่งน้องมงคลว่าสิหยิบงามาให้เฮาถืกบ่ เอาใส่ น้องมงคล ใส่อีหยังลูก เอาดีๆ น้องมงคลเอาดีๆ แม่ใส่ไปเอางา เออ กระเทินให้เจ้าคือบ่ดึกมาแต่พุ่น เออ งึดไหล ดึกมาแต่บ้านหลังไงเด้อ มาให้แม่อยู่พี่ งึดไหล มาเอามาดีๆ เออ นั่น โอ้ย กูละงึด ดีที่มันมัดใส่ถุงอยู่ ลูกกับลูกผีบ้า เออ นี่ งา เม็ดงา ยายอ๋อก็เสียไว้ถ้าขั่ว เอาไว้หอยไว้นี่ก่อน ขั่วงา
ส้ม
เอาไว้ถ้าขั่ว ให้ขั่วบักถั่วดินก่อน
ส้มหมอย
ลูกหล่าไป ยับไปพุ่น อย่ามากวนแม่ แม่ขั่วถั่วอยู่มันแฮงฮ้อน หันพัดลมมาให้แม่แน่ แม่ฮ้อนหลาย ว่าแต่เข้าครัวเอาผ้ามาเช็ดหน้าเช็ดตาในเหี่ยออกไหลใส่ตาเจ้าของสะๆอยู่ มันฮ้อน ผ้าผืนน้อยๆ แม่ลูกหล่า ผ้าผืนน้อยๆ แม่มีบ่อีพ่อ แม่เอาไปวางไว้ไสอีก เออ เอามา ผ้าประจำ มา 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 แม่แม่เนี่ย อุ๊ย ตาย น้องมงคลนี่โยนไปแต่พื้นแต่พื้นนี่ตัว เลี้ยงลูกเนี่ย พี่น้อง ผู้ใดว่า เออ เอาขึ้นไปพุ่นน่ะ หม้อนั่นน่ะ ฮะ อุ๊ย จับหม้อไถหัวดิ เออ งึดไหล มันจะถืกอันไฟแม่เนี่ย มึงมา มึงนี่เฮ็ดให้แม่ดีๆ แน่น้อย โอ้ กูละงึดไหล มา เอามา เอามา มาเล่นบักซ้อนหาปันว่าเล่นกับหมู่ยุ่มกะแล้วแม่แต่แล้วขั่วบักถั่วยุ่มสิไหม้เนี่ย ฮือฮา อู้ ย้อนหน้าย้อนหลังอยู่ ฮะ งึดไหล เอ้ย เลี้ยงลูกจังใด หัวกะลิกกาไหล คันเอาใส่นี่ เบิ่งซัวเสียวมาให้ได้ พี่น้องเอ้ย เขาใส่ให้เอางาให้ดึกมาแต่พุ่น ใครตัวงามัดใส่ถุงไว้อยู่ เออ คันบ่มัดใส่ถุงมึงตกไก่ มันในมันสิยายมาแต่พุ่นล่ะ ขั่วบักถั่วดินเนี่ย เห็นบ่ มันกินสุกแล้วผัดสิกินนำแม่เด้เนี่ย สุกแล้วกินนำแน่แม่ ผัดสิว่าเด้ เฮ้ย
ขอ
ของบ่ใคร
ขอลองทำเนี่ย
มาทดลองทำลองเทิมหยังมาทำกัน อยากมาเฮ็ดก็เฮ็ดโลด เอาโต๊ะไปนั่งพุ้น
เอา
มานั่งข้างแม่เนี่ย เอา จับขี้เถ้าทาหน้าเด้ จับขี้ดินหม้อทาหน้าเด้
เอา
เอาขั่วไป
เอา
ขั่วแม่สิไปเอาบักพริกมานั่น ไปเอาเด็ด เอาบักพริกมาเด็ดขวนไว้เถอะขั่ว
บ่ถนัดทางนี้
บ่ถนัดข้างนี้ก็นั่งเฮ็ดไปโลด เอา ขนังทางใดก็เฮ็ดโลด ยายมันถือกระทะเด้อ ขอบถือกระทะนี่งานเข้าเด้
อีพ่ออีแม่ก็พร้อมเต้นกะดอกแกก็เลยกัน มาคิดมา มาคิด มาหยอกก็แค่เด้อ บอก
มึงดูพี่น้อง เออ มื้อนี้ยายออขั่วบักถั่วดิน ขั่วไป ขั่วไป เบิ่ง เบิ่ง นี่ มื้อนี้ยายออสิขอลาลงฮ้านก่อนเด้อค่ะ ลูกชายกวนหน้าด่างยายออ <laughs> ยายลูกชายมาแล้วกวนเฮาแหม แล้วเป็นคนจังซี่ คันมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินข้าวครัวโดดไวมาโลดพี่น้อง เล่นโทรศัพท์อยู่ปานใดกระโดดเข้ามาซอยแม่
ก็แม่บอกว่าไปเอางาให้หน่อย
โอ้ ยายอ๋อลืม ยายอ๋อใส่เขาไปซื้อเอางาบัดใด ลืมเขา นี่ได้งามาแล้ว ขั่วบักถั่วดินเสร็จแล้ว ยายอ๋อก็สิขั่วงาต่อเนี่ยค่ะ เนี่ยงาขาว มื้อนี้ได้งาขาว ยายอ๋อสิเอามาซุปหน่อไม้ส้ม
ขอกินได้ปะ
มันบ่ทันสุกตัวลูก มันบ่ทันสุกดีนี่ เห็นบ่ มันยังเหนียวทึนทึกอยู่ ขั่วถั่วเนี่ย ถ้ามันยังทึนทึกอยู่บ่แซ่บ ขั่วไปเรื่อยๆ อย่าให้มันนั่น อย่าวางมือลูกหล่า คันวางมือมันบ่แซ่บ มันสิไหม้ เผลออมก็กินได้อยู่ บักถั่วเนี่ยแม่นมันบ่นั่น แต่มันก็
ไอ้เหี้ย
มันบ่กรอบ มึงแม่สิบอก ขั่วไปเรื่อยๆ คือแม่ว่าเนี่ย มันซั่นก็ลุกหนีไป ไปเล่นโทรศัพท์ ไปนอนพุ้นอยู่พุ้น เด็ดขวนบักพริกให้ข่อยแหน่
อย่าใส่ข่อยอีกเด้
เอาเด็ดขวนบักพริกให้แม่แหน่อีพ่อ
อันเด็กข่อยว่าแล้ว พูดบ่ขาดคำ
ข่อยว่าแล้วว่าติ
จะใส่ข่อยคือเก่านี่
ขั่วบักถั่วดินคือยายอ๋อว่าล่ะค่ะ ขั่วไปเรื่อยๆ เฮ็ดใจเย็นๆ
คันบ่ขั่วเลย
ไฟนี่บ่ใส่ไฟแฮงเด้อค่ะ เนี่ย ไฟที่ยายอ๋อใส่เนี่ย ใส่ไฟบ่ต้องใส่ไฟแฮง ใส่ไฟอ่อนๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็สิแซ่บ
อ่อนมากๆ เลยเด้อพี่น้อง
คันเฮาใส่ไฟแฮงขั่วบักถั่วดินมันบ่แซ่บดอก ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ คือยายอ๋อว่านั่นล่ะ ขั่วไปกินไป มันหอมดี
เย็นๆ ใจเย็นๆ
ขั่วไป ขั่วไปกินไปมันแซ่บ เว้าแล้วพื้นถั่วแฮ่งกินแฮ่งมันเนาะพี่น้องเนาะ ถั่วลิสง ผู้ใดอยากแซ่บ ผู้ใดอยากแซ่บอยากมันมากินถั่วนำยายอ๋อเด้อจ้า
โอ้ย ยายยกกระทะ
เอา คันเอากระทะออกจากเตาเนาะ อู้ ก็พอได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ยายออขัวถั่ว ขัวถั่วเตรียมไว้ ไว้ถ้าเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้ม มื้อนี้ยายออขอลาก่อนเด้อค่ะ ยายออชวนท่านผู้ชม ท่านอัน FC พี่น้อง สู่ผู้สู่คน ขัวถั่วกินพี่น้อง ขัวกินเอง มันแซ่บ มันหอม กินก่อน
อีแม่
เด็ดบักพริก ใส่เขาเด็ดบักพริกให้ มื้อนี้ก็ขัวถั่วนะคะ คลิปนี้ยายออกอะ เอา อย่าฟ้าวลาเด้ เดี๋ยวแม่เว้าก่อน โอ้ย งึดไหล คลิปนี้ยายออ
อย่าฟ้าวลา
เอา สิให้ลำลาพุ้นติเดี๋ยวเนี่ย เฮ้อ สิให้แม่ลำลาพุ้นล่ะล่ะ ละว่าโอ้เนาะ ออกันบุญเมียพลาอยู่บุญสู้พ่อศาสตร์ใหม่เด้อสายเอ้ย ไปโดนห่านก่อนละบัด <laughs> ยายออขอโตนห่านก่อนเด้อจ้า มื้อนี้นะคะ ยายออขอลาก่อนนะคะ ขัวถั่วนะคะ มื้อนี้
อย่าฟ้าวลา
เอา นี่ มื้อนี้คลิปนี้ยายออกะมาขัวถั่วให้เบิ่ง เพื่อเอาไปประกอบอาหาร เฮ็ดของหวาน เฮ็ดยำนะคะ ขัวเองค่ะ มันค่อยหอม สำหรับมื้อนี้ยายออขอลาก่อนเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า